พบกันอีกแล้วนะครับกับ Srirachacamp นะครับลูกค้าท่านใดที่รอเก้าอี้นะครับเก้าอี้ตอนนี้มาแล้วนะอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้เก้าอี้เข้ามาแล้วนะของ eQnox นะครับ มีหลายรูปแบบนะครับมีหลายรูปแบบรูปแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้เมื่อวานเลยเคยไลฟ์สดมาให้แล้วนะครับเป็นรูปแบบแบบนี้นะของ eQnox เนาะสามารถที่จะพับเก็บได้เป็นลักษณะเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับผมลักษณะเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับ eQnox ตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นด้วยนะ โปรโมชั่นด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงนะครับวัสดุยังไงเดี๋ยวผมขึ้นมาไว้ข้อความด้านบนไว้ให้นะครับเดี๋ยวเข้าไป ดูรายละเอียดกันนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ของ eQnox ตัวนี้นะครับ ก็ลูกค้าถามมาเยอะเลยนะครับจะเป็นเก้าอี้แบบ นั่งได้พอดีเลยนะครับนั่งได้พอดีนะครับสำหรับ เอ่อสำหรับท่านผู้หญิงผู้ชายนะครับ ตัวนี้ก็มีที่ใส่ของให้ด้วยนะครับนะไม่เป็นตะข่ายนะครับตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวดูวัสดุกันนะครับวัสดุนะครับก็จะเป็นที่ใส่แก้วนะครับที่ใส่แก้วนะครับผมแล้วก็ด้านล่างด้านข้างนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะครับใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้เลยนะครับรูปทรงสวยนะมีหลายสีนะครับแต่วันนี้นะครับสีน้ำเงินเข้ามาก่อนนะครับสีน้ำเงินเข้ามาก่อนนะจะมีสีเขียวนะครับสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ ส่วนมากจะเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับผมที่ที่เข้ามาตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ทางจัดซื้อนะครับเริ่ม เอาของเข้ามาแล้วนะครับยังไงนะครับเข้ามาถามได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูราคาและโปรโมชั่นกันนะครับราคาและโปรโมชั่นกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับปกตินะนี่ราคานะครับผมปกตินะครับราคาอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ทำนะครับโปรโมชั่นนะครับเหลือเก้าร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับผมส่วนสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนะครับอยู่ที่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตอนนี้เราทำอยู่โปรโมชั่นนะครับผมเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทเองนะครับผมยังไงนะครับเลือกซื้อเลือกหากันได้แล้วเข้ามาดูนะครับที่ร้านนะครับ ที่ร้านของเรานะครับมีที่เก้ากิโลและเซ็นทรัลศรีราชานะครับผมและทางช่องทางนะครับทางช่องทางติดต่อเรานะหรือว่าเข้าไปดูในเว็บนะครับมีหลายช่องทางเลยนะครับหนึ่งนะครับ Facebook นะครับผม เว็บไซต์นะครับเนาะเข้าไปในเว็บก็ได้นะครับเว็บสั่งของนะครับแล้วก็ ไลน์นะครับ พิมพ์คำว่าศรีราชานะครับ Srirachacamp นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็ทาง TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์นะครับเอาลิงก์ TikTok วางไว้ให้นะครับผมยังไงก็เข้าไปใน TikTok นะครับแล้วเข้าไปหน้าหน้าโปรไฟล์นะครับจะมีลิงก์นะครับลิงก์ร้านสินค้านะครับของเราอยู่ด้านล่างกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอ เสนอนะครับ เก้าอี้ของของ eQnox ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ